ค่าจ้างสูงสูญเสียหนักชะตากรรมทหารอาสาสมัครสาบสูญในสนามรบ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับมารายงานสถานการณ์สงครามรัสเซียกับยูเครนอีกคลิปหนึ่งนะครับเริ่มต้นเช้าวันใหม่วันที่ 25 กันยายน 2567 นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่เราจะมีรายงานข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับอัปเดตข่าวสารสงครามรัสเซียกับยูเครนท่านผู้ฟังครับ สงครามรัสเซียกับยูเครนครั้งนี้นะครับดูเหมือนว่าสถานการณ์ช่วงนี้การโจมตีที่ดูเหมือนว่าเป็นการโจมตีครั้งใหญ่จากทางฝั่งรัสเซียนั้นมันสูญหายไปนะครับอันเนื่องมาจากว่าคลังกระสุนหรือว่าคลังอาวุธขนาดใหญ่ที่นะครับที่อยู่ทางภูมิภาคตะวันตกของรัสเซียโดยเฉพาะที่เมืองตาเวียนี่นะครับมันถูกทำลายหรือว่าถูก ทำให้สูญหายละลายไปจากโลกใบนี้นะครับจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ช่วง 3-4 วันนะครับ มันไปทำลายคลังแสงคลังอาวุธขนาดใหญ่ของรัสเซียเทียบเป็นปริมาณการใช้งาน 40,000 ตันนะครับเทียบได้กับการใช้งานเกือบ 4 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้การโจมตีที่เกิดจากทางฝั่งของรัสเซียนั้นดูเหมือนว่ามันเชื่องช้าลงไปและก็หายไปจากหน้าข่าวสารพอสมควรเหมือนกันขณะที่เหมือนกันมันก็จะมีการโจมตีเล็กๆตามชายแดนนะครับไม่มีการใช้ขีปนาวุธขนาดใหญ่โจมตีเข้ามาในดินแดนของ ยูเครนนะครับโดยเฉพาะขีปนาวุธพวก KH-101 คินซานแบบนี้นะครับจะไม่ได้ยินการโจมตีมาเกือบ1อาทิตย์ที่ผ่านมาท่านผู้ฟังครับอันเนื่องมาจากว่า คลังแสงหรือว่าคลังอาวุธที่มันถูกโจมตีนี่แหละครับมันก็เลยทำให้การโจมตีจากกระสุนขีปนาวุธขนาดใหญ่จากทางฝั่งรัสเซียนั้นมันห่างหายไปจากหน้าสื่อสงครามขณะเดียวกันมันก็มีการโจมตีจากโดรนซาเอตของ รัสเซียนี่นะครับที่มีการพยายามที่จะโจมตีเข้ามาเหมือนกันแต่ความเสียหายนั้นดูเหมือนว่ารัสเซียจะไม่ได้ดังหวังเพราะว่ายูเครนนั้นก็สามารถจัดการได้พวกโดรนต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นโดรนของรัสเซียเทียบประสิทธิภาพกับโดรนของยูเครนแล้วนับเทียบประสิทธิภาพกันไม่ได้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าความเสียหายจากโดรนของยูเครนนั้นดูเหมือนว่ามีมากกว่าหลายเท่านักท่านผู้ฟังครับข่าวหนึ่งที่ดูเหมือนว่าเป็นความพยายามที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้น กลางเดือนมาถึงต้นเดือนถึงกลางเดือนของรัสเซียนั่นก็คือในเรื่องของการที่กำลังระดมทหาร ท่านผู้ฟังครับข่าวการกำลังระดมกำลังทหารของรัสเซียนี่ก็เกิดขึ้นจากการที่รัสเซียเนี่ยนะครับยังมีความ มุ่งหวังมุ่งประสงค์ที่จะผลักดันกองกำลังยูเครนออกจากภูมิภาคเคิร์ดนะครับซึ่งยูเครนนั้นไปยึดดินแดนของรัสเซียเพราะฉะนั้นรัสเซียก็เลยมีการประกาศนะครับว่าโดยประธานาธิบดีปูตินเลยครับว่าภายในวันที่1ตุลาคมนั้นจะต้องไม่มีทหารยูเครนอยู่ในดินแดนของรัสเซียแต่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั้นดูเหมือนว่า รัสเซียนั้นจะทำอะไรไม่ได้มากอย่างที่คิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลักดันการพยายามเกณฑ์ทหารหากำลังทหารที่มันขาดแคลนเพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงในเรื่องของคลังแสงนี่แหละครับมันกลายเป็นจุดอุปสรรคขนาดใหญ่ที่มันถูกทำลายท่านผู้ฟังครับในเรื่องของการระดมพลนั้นปูตินเคยถูกกดดันจากกระทรวงกลาโหมรัสเซียนะครับให้ปูตินนั้น ต้องเรียกระดมพลหรือว่าเกณฑ์ทหารให้ไวที่สุดแต่ดูเหมือนว่าปูตินนั้น ก็พยายามที่จะซื้อเวลานะครับเพราะว่าปูตินนั้นก็ยัง เข็ดขยาดจากการที่ถูกประชาชนประท้วงเพราะนั้นถ้าเผื่อว่าสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันนี้นะครับหลายๆอย่างมันไม่เป็นใจถ้าเผื่อปูตินนั้นไปประกาศระดมพลหรือว่าเกณฑ์ทหารครั้งใหม่นั้นกระแสต่อต้านมันอาจจะลุกลามจนเอาไม่อยู่เพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันปูตินก็ถูกต่อต้านหนักขึ้นเรื่อยๆจากสถานการณ์ที่มันดำรงอยู่ปัจจุบัน ท่านผู้ฟังครับมันมีรายงานนะครับว่า Wall Street Journal นี่นะครับมีรายงานว่าหลายเดือนก่อนที่ปูติน ได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีสมัย ล่าสุดนี่นะครับ กระทรวงกลาโหมทางฝั่งกลาโหมของรัสเซียนั้นได้มีการแนะนำให้ปูตินนี่แหละครับ เพิ่มกำลังทหารโดยการเกณฑ์ทหารเพื่อใช้กระแสความนิยมที่เกิดจากขึ้นจากการเลือกตั้งที่มันยังมีแรงผลักดันอยู่นะครับให้สามารถระดมพลครั้งใหม่เพิ่มเติมได้แต่ดูเหมือนว่าปูตินนั้น จะพยายามจะไม่ใช้วิธีการเกณฑ์ทหารปูตินนั้นก็จะพยายามใช้ในเรื่องค่าตอบแทนนะครับในการที่จะดึงดูดกำลังพลเข้ามาใหม่เพราะนั้นสถานการณ์ที่ใช้ค่าตอบแทนนั้นมันอาจจะได้ไม่ มากตามจำนวนที่ต้องการหรือว่าอาจจะใช้ระยะเวลานาน สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างปัจจุบันเนี่ยที่มีการประกาศระดมพลครั้งใหม่ 180,000 นายนี่นะครับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันปูตินก็จะใช้วิธีการ อาสาสมัครรับอาสาสมัครโดยใช้เรื่องค่าจ้างนี่นะครับเป็นตัวดึงดูดซึ่งมันได้ก็ประมาณเดือนหนึ่งเกือบ 30,000 นายเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะต้องใช้เวลาถึง6เดือนกว่าที่มันจะระดมพลได้ถึง 180,000 นายตามที่กระทรวงกลาโหมต้องการแต่ดูเหมือนว่าความขัดแย้งกับกระทรวงกลาโหมที่ต้องการกำลังทหารในเวลาอันรวดเร็วนี่แหละครับมันดูเหมือนว่าสถานการณ์นั้นมันจะไม่สู้ดีเท่าไหร่ในเรื่องของปูตินกับ ฝ่ายกำลังคุมกำลังทหารท่านผู้ฟังครับ แหล่งข่าวจากของผู้ใกล้ชิดปูตินนี่แหละครับปูตินนั้นปฏิเสธแนวทางนี้เขากล่าวบอกว่าต้องการให้ผู้ที่ลงนามในสัญญาทางทหารโดยสมัครใจเท่านั้นซึ่งก็จะใช้เรื่องของค่าจ้างเนี่ยครับในการดึงดูดแต่ในเรื่องของการใช้ค่าจ้างในการดึงดูดมันก็มีเทคนิคมากมายที่ดูเหมือนว่ารัสเซียใช้กับทหารรับจ้างหรือว่าทหารต่างๆเหล่านี้อย่าลืมนะครับว่าการใช้ทหารรับจ้างนั้นค่าจ้างมันจะสูงกว่าทหารธรรมดาอาจจะถึง7เท่าเพราะนั้นถ้าเผื่ออัตราค่าจ้างถ้ามันมีกายเต็มจำนวนเนี่ย รัฐบาลจะเอาเงินมาจากไหนมาจ้างนะครับเพราะนั้นมันก็ต้องใช้วิธีการหาเรื่องโหดต่างๆมากมายที่จะทำให้ทหารรับจ้างต่างๆเหล่านี้จะไม่ได้รับค่าจ้างตามที่ทำสัญญาไว้ท่านผู้ฟังครับ การที่ปูตินนั้นถูกกดดันอย่างหนักในเรื่องของการระดมพลครั้งใหม่นี่นะครับอันเมื่อเนื่องมาจากว่าความสูญเสียของสงครามที่มันสูงขึ้น ตามข่าวที่ไม่เป็นทางการถ้าเป็นสื่ออย่างยูเครนเนี่ยเขาก็จะบอกว่ารัสเซียนั้นสูญเสียทหารทั้งที่เสียชีวิตนะครับและทั้งที่พิกลพิการไม่สามารถเข้าสู่สนามรบได้เนี่ยมันก็จะมีปริมาณสูงถึง 6-7 แสนนายเพราะฉะนั้น ทหารที่สูญเสียเนี่ยนะครับที่เสียชีวิตนั้นมันอาจจะเกินครึ่งแสนเกินแสนขึ้นไปนะครับจำนวนตัวเลขนี้มันไม่สามารถนับจำนวนได้อันเนื่องมาจากว่าเทคนิคที่ว่านี่แหละครับทหารที่มีชื่อเสียงเรียงนามมีป้ายติดนั้น มันก็ได้รับการ ปูนบำเหน็จในเรื่องของเงินต่างๆสวัสดิการต่างๆแต่ทหารที่มันสาบสูญไปหรือว่าสูญหายไปนี่นะครับมันก็จะกลายเป็นว่าทหารต่างๆเหล่านี้ญาติพี่น้องนั้นจะไม่ได้รับอะไรเพราะว่ามันกลายเป็นผู้สาบสูญซึ่งผู้สาบสูญตามกฎหมายของ รัสเซียนั้นเขาก็จะไม่มีการจ่ายค่าจ้างใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ายังไม่มีการ ยืนยันการเสียชีวิตเพราะนั้นมันก็กลายเป็นแค่ผู้สาบสูญเพราะนั้นญาติพี่น้องก็ต้องหาไปนะครับจะหาศพเจอหรือเปล่าแค่นั้นเองว่าศพตัวเองหาญาติตัวเองหาเจอแล้วจะพิสูจน์ยังไงว่าเป็นญาติตัวเองเพราะว่าในสถานการณ์สนามรบนั้นมันตอบไม่ได้โดยพื้นที่กว้างใหญ่ที่มันเกิดขึ้นนั้น มันจะไปขุดหายังไงถึงจะเจอเพราะนั้นนี่คือเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ ลดค่าใช้จ่ายของทางรัฐบาลรัสเซียท่านผู้ฟังครับ เวลาที่มันผ่านไปกว่าเดือนหนึ่งแล้วนะครับจากสถานการณ์ที่ กองกำลังยูเครนนี่แหละครับไปยึดภูมิภาคเคิร์ดของรัสเซียนะครับซึ่งสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าปัจจุบันนั้นรัสเซียนั้นก็ยังไม่สามารถหาวิธีการโต้ตอบได้ทั้งเรื่องของการที่จะต้องระดมกำลังพลเข้ามาในเรื่องของการจัดสรรอาวุธยุทโธปกรณ์นี่แหละครับมันกลายเป็นปัญหาทุกอย่างจับตรงไหนก็กลายเป็นปัญหาจับตรงไหนก็เละตรงโน้นจิ้มตรงไหนก็ปูดตรงโน้นอันนี้ก็คือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงคราม ที่รัสเซียเผชิญอยู่ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่ปูตินเผชิญอยู่นี่นะครับมันจึงกลายเป็นพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับกลายเป็นตำบุญกระสุนตกที่ดูเหมือนว่าสถานการณ์มันบีบคั้นปูตินอย่างหนักเหมือนกันในสถานการณ์ที่ตอนนี้แต่ดูปูตินนั้นดูเหมือนว่าก็จะมีความ นิ่งนะครับนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวต่างๆเขาก็จะใช้ความนิ่งนี่แหละครับใช้ให้เรื่องของระยะเวลามันผ่านไปนะครับให้เป็นตัวแก้ไขปัญหาซึ่งปูตินก็จะใช้วิธีการนี้แหละครับทุกครั้งที่ปัญหาต่างๆมันรุมเร้าท่านผู้ฟังครับตามรายงานเขาบอกว่าจำนวน ผู้ที่สูญหายหรือว่าจำนวนผู้ที่ต้องระดมพลขึ้น อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยนะครับมันเกิดจากความอ่อนแอของกำลังทหารรัสเซียที่ปรากฏอยู่ปัจจุบันนี่นะครับซึ่งสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่คาคีฟเนี่ยนะครับซึ่งมีความคาดหมายว่าช่วงที่มันระดมพลที่จะมาบุกยึดคาคีฟนั้น รัสเซียก็มีเป้าหมายนะครับที่จะยึดคาคีฟซึ่งถือว่าเป็นเมืองอันดับ2ของ ยูเครนให้ได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยยึดสำเร็จมาแล้วตั้งแต่ช่วงต้นของสงครามปี 2022 แต่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันกลายเป็นว่า ยูเครนนั้นได้รับกำลังสนับสนุนจากทางฝั่งตะวันตกทันเวลาพอดีเพราะนั้น มันก็เลยใช้อาวุธที่สนับสนุนจากทางตะวันตกนี่แหละครับตอบโต้กลับไปทางฝั่งของรัสเซียเพราะนั้นมันก็เลยทำให้สถานการณ์ที่คาคีฟเนี่ยนะครับมันกลายเป็นหายนะอีกครั้งหนึ่งของกองทัพรัสเซียเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยนะครับยูเครนถึงขนาดต้องขออนุญาตจากทางฝั่งอเมริกานะครับและก็ชาตินาโต้ในการใช้ขีปนาวุธโจมตีเข้าไปในด้านลึกของรัสเซียซึ่ง อเมริกาและก็ยุโรปเนี่ยครับก็มีการอนุญาตใช้งานในรัศมี100 กิโลเมตรตามแนวชายแดนนั่นก็คือกลายเป็นเหตุผลที่รัสเซียนั้นต้องสูญเสียขนาดหนักในภูมิภาคคาคีฟซึ่งก็เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์คาคีฟตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นหายนะของรัสเซียที่เกิดขึ้นในปีนี้นะครับขณะเดียวกันรัสเซียก็ยังพยายามที่จะโจมตีสร้างความเสียหายให้กับคาคีฟอยู่อย่างปัจจุบันนั้นก็ยังมีการโจมตีโดยใช้ขีปนาวุธล่อนหรือว่าระเบิดล่อนแฟบนี่นะครับโจมตีเข้าไปในดินแดนของยูเครนโดยเฉพาะที่คาคีฟล่าสุดก็คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวัน2วันที่ผ่านมา มันก็มีแฟบ500นี่ครับไปโจมตีอพาร์ตเมนต์นะครับซึ่งก็มีผู้อยู่อาศัยหนาแน่นมันก็เลยทำให้มีทั้งผู้เสียชีวิตและก็ผู้ที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวท่านผู้ฟังครับ การที่ปูตินนั้นพบปะกระทรวงกลาโหมตั้งแต่ต้นปีก่อนที่เขาสาบานตนนี่แหละครับเหตุการณ์ครั้งนั้นนี่นะครับมันก็ล่วงเลยมาจนถึงปัจจุบันนั้นมันก็เข้าสู่ ปลายปีของสงครามฤดูร้อนกำลังจะหมดไปแต่สถานการณ์ที่ปูตินนั้นต้องระดมพลนี่นะครับมันก็ยังไม่สำเร็จผลเพราะว่าปูตินนั้นก็ยังขิดขยาดในเรื่องของการต่อต้านท่านผู้ฟังครับ สำหรับอาสาสมัครที่ดูเหมือนว่า รัสเซียนั้นจะใช้เรื่องค่าจ้างในการ เป็นสิ่งดึงดูดใจนี่นะครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้มันมีรายงานนะครับว่าทหารกลุ่มนี้หรือว่าทหารรับจ้างซึ่งได้รับค่าจ้างที่สูงนี่แหละครับแต่กลับกลายปรากฏว่ามันมีอัตราการสูญเสียที่มากที่สุดนะครับ ซึ่งก็คืออาสาสมัครนี่เองซึ่งคิดไปแล้วมันคิดเป็นสัดส่วนของ 20% ของผู้เสียชีวิตทั้งหมดของสงครามที่เกิดขึ้นท่านผู้ฟังครับอาสาสมัครส่วนใหญ่ที่รับสมัครมาเป็นทหารรับจ้างของรัสเซียในครั้งนี้นะครับส่วนใหญ่มันก็จะมาจากภูมิภาคที่ยากจนนะครับคิดเป็น20%ของผู้เสียชีวิตของสงครามซึ่งพวกเขานั้นมักจะ ถูกส่งไปในสนามรบที่ดูเหมือนว่าอันตรายที่สุดโดยสัญญาว่าจะได้รับเงินเดือนสูงนะครับและก็สวัสดิการต่างๆทางสังคมถ้าเผื่อสามารถเอาชีวิตรอดกลับไปได้ สมรภูมิที่มีความอันตรายหรือว่าสมรภูมิที่มันยากนะครับอย่างเช่นที่โดเนตนี่แหละครับมันกลายเป็นสมรภูมิที่ดูเหมือนว่าสร้างความเสียหายก็ยากลำบากให้กับทหารใหม่ทหารรับจ้างต่างๆเหล่านี้ท่านผู้ฟังครับอาสาสมัครรัสเซียนั้นระยะแรกที่มีการระดมพลเข้าร่วมกับกำลังพลนั้นเขาบอกว่า เป็นสัดส่วนของผู้เสียชีวิตมากที่สุดจากการวิเคราะห์ของสื่ออย่าง BBC ซึ่งนักข่าวระบุนะครับว่าทหารรัสเซียที่มีการสูญเสียในยูเครนนับตั้งแต่สงครามที่มันเริ่มต้นนั้นเขาบอกว่านับจำนวนได้ 70,112 นายซึ่งในจำนวน 70,112 นายเนี่ยครับมันก็คือทหารที่ สามารถระบุชื่อได้มีป้ายชื่อติดตัวนะครับแต่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตัวเลขจริงนั้นดูมันจะสูงมากกว่าตัวเลขนี้อย่างมากมันอาจจะสูงมากถึง10เท่าก็คือตัวเลขอาจจะแตะไปที่ 700,000 นายใน 700,000 นายนี่นะครับมันก็จะมีคนเสียชีวิตอาจจะไม่ถึงทั้ง 700,000 นายมันก็จะมีผู้เสียชีวิตก็ประมาณยังไม่ถึงครึ่งดีท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่ครับตัวเลขที่มันดูว่ามันจะไม่สมจริงนี่นะครับครอบครัว บางครอบครัวนะครับเขาก็บางคนก็เปิดเผย รายละเอียดของการเสียชีวิตของญาติต่อสาธารณะนอกจากนี้นะครับการวิเคราะห์มันยังไม่ได้รวมรายชื่อที่ไม่ได้รับการพิสูจน์หรือว่าการเสียชีวิตเฉพาะในโดเนตหรือว่าฮันหรือว่าลูฮันนะครับซึ่งอยู่ภายใต้การยึดครองของรัสเซีย ซึ่งอยู่ในดินแดนของยูเครน ตามรายงานของ BBC เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาท่านผู้ฟังครับ จำนวนของทหารที่ตามรายงานที่มีการบันทึกได้ 70,000 นายมันก็คือจำนวนทหารที่ ระบุตัวตนได้นะครับสามารถรับสวัสดิการการสูญเสียในสนามรบได้นะครับมีป้ายชื่อชัดเจนแต่ทหารส่วนใหญ่ที่ไปรบในสมรภูมิยูเครนครั้งนี้เนี่ยครับมันดูเหมือนว่าทหารส่วนใหญ่ที่สูญเสียนั้นหรือว่าสาบสูญนั้นมันจะขาดการติดต่อและก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ในจำนวนทหาร 70,000 นายที่ สูญเสียที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันมีจำนวนทหารถึง 13,781 รายซึ่งกลายเป็นทหารอาสาสมัคร ซึ่งก็ถือว่าเป็นจำนวน 20% ของผู้ที่สูญเสียทั้งหมดท่านผู้ฟังครับนี่คือจำนวนของทหารรัสเซียที่เสียชีวิตโดยมีป้ายระบุชื่อชัดเจน 20% นั้นก็คือทหารรับจ้างนะครับรองลงมาก็จะเป็นทหาร นักโทษที่ถูก ได้รับการอภัยโทษส่วนน้อยสุดที่สูญเสียก็คือกลายเป็นทหารเกณฑ์ท่านผู้ฟังครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับนักโทษที่เข้าสู่สนามรบก็จะกลายเป็นนักโทษอีกส่วนหนึ่งที่มีความสูญเสียรองลงมาจากทหารรับจ้างก็คือคิดเป็น 9% และก็ทหารเกณฑ์นี่ก็คิดเป็น 13% โดยตัวเลขนี้นะครับแสดงว่าทหารรับจ้างส่วนใหญ่ที่ได้รับค่าจ้างแพงๆนี่นะครับรัสเซียก็จะส่งเข้าไปแนวหน้ามากที่สุด เพื่อลองลงมาก็คือนักโทษนะครับและก็ทหารเกณฑ์จะน้อยที่สุด นับตั้งแต่ตุลาคมที่ปีที่แล้วนะครับจำนวนอาสาสมัครที่เสียชีวิตนี่นะครับเขาบอกว่ามันมีจำนวนเกิน100กว่ารายต่อเนื่องกัน และหลายสัปดาห์ต่อมาเนี่ยนะครับเขาบอกมีอาสาสมัครที่เสียชีวิตมากกว่า 310 ราย นี่ก็เป็นตามรายงานของสื่อ BBC ท่านผู้ฟังครับอาสาสมัครส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตชาวรัสเซียนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีอายุประมาณ 42-50 ปี ตัวเลขที่ดูเหมือนว่ามากที่สุดที่บันทึกได้ก็คือ 71 ปี ซึ่งโดยรวมแล้วนะครับ มันก็จะมีทหารอาสาสมัครรัสเซียเนี่ยนะครับที่อายุมากกว่า 60 ปีเนี่ยเสียชีวิตในสงครามเป็นจำนวนมาก ทหาร บอกกับสื่อ BBC นะครับว่าจำนวนอาสาสมัครที่เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นส่วนหนึ่งนั้น เกิดจากการที่พวกเขานั้นถูกส่งไปประจำการในเขตที่สู้รบที่ยากลำบากที่สุด โดยเฉพาะในภูมิภาคโดเนตทางตะวันออก ซึ่งพวกเขานั้นทำหน้าที่เป็นแกนหลักในการเสริมกำลังให้กับหน่วยที่ เหนื่อยล้าในแนวหน้า พูดง่ายๆก็คือส่งทหารเหล่านี้นะครับเข้าสู่สนามรบโดยไม่ต้องคาดหวังว่าจะได้กลับออกมา ซึ่งกลับออกมาใช้เงินหรือว่ากลับออกมาใช้สวัสดิการต่างๆ ที่ทางฝั่งของรัฐบาลกลางนั้นเซ็นสัญญา ซึ่งดูเหมือนว่าวิธีการแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการลดรายจ่ายอย่างหนึ่งของรัฐบาลกลาง ซึ่งเมื่อกลายเป็นผู้สาบสูญนี่นะครับ มันก็อาจทำให้ทหารต่างๆ เหล่านี้เนี่ยนะครับไม่ได้รับบำเหน็จบำนาญต่างๆ หรือมันอาจทำให้ทหารใหญ่บางนายเนี่ยครับร่ำรวยเกิดสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ท่านผู้ฟังครับ กลยุทธ์ที่มีการส่งทหารเข้าไปเป็นจำนวนมากนี่แหละครับ เรียกว่ากลยุทธ์เครื่องบดเนื้อ ซึ่งก็จะอาศัยขนาดของกองกำลังทหารรัสเซียนี่นะครับ ส่งกำลังเข้าไปในแนวหน้าเพื่อพยายามที่จะเอาชนะกองกำลังของยูเครนยุทธวิธีดังกล่าวนี่นะครับมันปรากฏให้เห็นชัดเจนในความพยายามล่าสุดในการที่จะพยายามยึดเมือง ซายิบย่านะครับเมืองโปรคอฟซึ่งอยู่ทางตะวันออกของยูเครนแต่ดูเหมือนว่ามันล้มเหลว มันกลายเป็นว่าส่งทหารต่างๆ เหล่านี้นะครับเข้าไปสูญเสียหรือว่าไปเสียชีวิต ทหารรัสเซียนั้นถูกถ่ายวิดีโอเอาไว้แล้วก็บ่นนะครับว่าตนนั้นได้รับการฝึกเพียง 1 หรือ 2 สัปดาห์ก่อนที่จะถูกส่งไปแนวหน้า ขณะเดียวกันโดรนของยูเครนนั้นก็แสดงให้เห็นนะครับว่ากองกำลังทหารรัสเซียที่ ถูกส่งไปโจมตีในแนวหน้าในบริเวณภูมิภาคโปรคอฟหรือว่าซายิบย่าเนี่ยนะครับมันไม่มีกำลังสนับสนุนหรือว่าอุปกรณ์สนับสนุนจากปืนใหญ่ต่างๆ ของทางฝั่งรัสเซียที่จะส่งมาสนับสนุนทหารที่ลุกเข้าไปแนวหน้า นั่นก็คือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั้นดูเหมือนว่ามันปล่อยให้ทหารต่างๆ เหล่านี้นะครับไปเสี่ยงชีวิตเอาเองในสนามรบเพื่อที่จะหวังเอาชีวิตกลับออกมาใช้เงินบำเหน็จบำนาญซึ่งสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นดูเหมือนว่าเขานั้นอาจจะไม่ได้ใช้เงินที่เขานั้นคาดหวังจะได้ใช้ ซึ่งสัญญาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะได้ใช้ในช่วงของการทำสัญญาครั้งแรกนี่แหละครับแต่เงินที่เหลือนั้นมันก็คง ทหารเหล่านี้ก็คงจะไม่ได้รับท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันเดินทางมาถึงปัจจุบันนี้นะครับมันเลยทำให้มองเห็นนะครับว่าความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นจาก กำลังทหารของรัสเซียนั้นมันมีมากมายขนาดไหนท่านผู้ฟังครับจากการวิเคราะห์ส่วนใหญ่นี่นะครับเขาบอกว่าทหารส่วนใหญ่นะครับพบว่าผู้ชายส่วนใหญ่ที่เป็นการเซ็นสัญญาเข้าร่วมสงครามนั้นจะมาจากเมืองเล็กๆนะครับทางภูมิภาคห่างไกลของรัสเซียเพื่อต้องการมุ่งหวังที่จะได้ค่าจ้างที่มั่นคงหรือว่าสวัสดิการที่มัน มากเนี่ยครับนำไปหล่อเลี้ยงชีวิตได้ซึ่งค่าจ้างที่มันอัตราจ้างนั้นมันอาจจะสูงจากค่าจ้างปัจจุบันในรัสเซียนั้น 5-7 เท่าจากสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบัน นอกจากนี้นะครับ ตามสัญญานั้นเขาบอกว่าจะได้รับสวัสดิการจำนวนมากเช่นค่าเลี้ยงดูบุตรลดหย่อนภาษีนะครับเงินจ่ายครั้งเดียวนะครับซึ่งสัญญาต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นแรงดึงดูดให้การทำสัญญาทหารใหม่นั้นดูเหมือนว่ามันจะปีมากขึ้นมากขึ้นในปัจจุบันอย่างเช่นที่มอสโกนี่แหละครับเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมนายกเทศมนตรีกรุงมอสโกเซอร์เกย์ซบยานินนี่แหละครับเขาเสนอโบนัสครั้งเดียวที่รายจ่ายประมาณ 1.9 ล้านรูเบิลซึ่งก็จะประมาณ 800,000 บาทในการทำสัญญา นอกจากนี้นะครับเขายังเสนอที่จะได้รับเงินอีกจำนวนถึง 5.2 ล้านรูเบิลหรือมากกว่า 2 ล้านบาทนะครับในปีแรกของการรับราชการทหารนั่นก็คือเงินเดือนที่มันเกิดขึ้นนอกจากนี้เขาบอกว่าผู้ที่เต็มใจจะสู้รบในสนามยูเครนนั้นจะได้รับเงินจำนวน 5,690 ถึง 11,390 ดอลลาร์สำหรับกรณีที่มันบาดเจ็บขึ้นอยู่กับความรุนแรงและครอบครัวทหารที่เสียชีวิตนั้นก็จะได้รับเงินถึง 34,150 ล้านดอลลาร์ 34,150 ดอลลาร์นั่นนะครับคิดเป็นเงินไทยก็เกือบ 1 ล้านบาทในกรณีที่สามารถพิสูจน์ได้แต่ดูเหมือนว่าทหารต่างๆเหล่านี้นี่นะครับ เมื่อเข้าสู่สนามรบนะครับป้ายชื่อมันก็จะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นการสาบสูญเนี่ยนั่นแหละครับมันก็เลยกลายเป็นหาว่ารัสเซียหรือว่ารัฐบาลรัสเซียนั้นไม่ต้องไม่รับผิดชอบใดๆจากการที่ทหารต่างๆเหล่านี้ทั้งสูญเสียหรือว่าเสียชีวิตตามรายงานนี่นะครับเขาบอกว่าทหารต่างๆเหล่านี้เมื่อเข้าสู่สนามรบและถ้าเผื่อได้รับบาดเจ็บอันตรายนี่แหละครับทหารเหล่านี้จะไม่ได้รับโอกาสในการรักษานะครับมีสถานการณ์เดียวที่เกิดขึ้นก็คือเขานั้นต้องกลายไปเป็นปุ๋ยเฝ้าโคนต้นไม้เพราะนั้นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันก็เลยไม่มีทหารส่วนไหนคนใดนะครับรอดออกมาจะได้รับเงินบำเหน็จบำนาญท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่ การขาดแคลนกำลังทหารอย่างหนักจากการสูญเสียในสนามรบนี่เลยครับมันจึงเป็นเหตุให้ปูตินนั้น ถูกบังคับให้มีการเกณฑ์ทหารครั้งใหม่จำนวน 180,000 นายนี่ครับก็เป็นความต้องการของทางฝั่งกลาโหมแต่ดูเหมือนว่าปูตินนี่นะครับคงไม่คิดที่จะทำเพราะว่าเขากลัวการประท้วงและก็กลัวแรงต้านจากประชาชนรัสเซียเนี่ยครับซึ่งสถานการณ์ในปัจจุบันที่เขาเจอนั้นกระแสต้านนั้นมันก็หนักหนาสาหัสอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นยุทธการที่มันเกิดขึ้นปูตินนั้นก็อาจจะใช้แนวทางเดิมในเรื่องของการใช้ค่าจ้างนี่แหละครับดึงดูดทหารใหม่นะครับเข้าสู่สนามรบและก็ค่อยๆให้ไปสอยนะครับทีหลังในสนามรบซึ่งดูเหมือนว่าวิธีการนี้นะครับมันดูเป็นวิธีการที่โหดร้ายที่สุดในสงครามที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ